จูง New Holland PT45 เนี่ย เอาครับ เจ้าโอ้บอก จอดนี่จอดหน้าโอ้ครับว่ายังไงครับ ตกลงจะไปไหนกันแน่ครับ โอ้สวัสดีครับวันนี้ก็มาดู รถไถลากรถไถฮะ คูโบต้าครับ 47 L 4708 นะนี่ครับ รถที่เสียครับ PT 45 New Holland นะ เนี่ย เนื่องจากสายไฮดรอลิกนะเนี่ยข้างหลัง แต่ก็น้ำมันรั่วเนี่ยดู น้ำมันรั่ว ยก ฐานไม่ได้เนี่ย ช่วงที่แตกครับ ไฮดรอลิกเยอะนะช่วงนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะลากได้ไหม เคยเห็นแต่รถไถลากก็รถกระบะรถไถลากรถไถนี้จะเป็นยังไงครับดูกันนะ นี่ก็ ลากมาเรื่อยๆฮะ โอ้โห สุดยอดครับคูต้า 47 แรงฮะ จูงนิวฮอลแลนด์ PT 45 เนี่ย เอาครับเจ้าโอ้บอก จอดนี่จอดหน้าโอ้ครับว่ายังไงครับ ตกลงจะไปไหนกันแน่ครับ นะครับ โอ้วันนี้ก็ เนี่ยดูท้ายดูครับดู ชนไหมครับชนไหม โอ้นิดเดียวครับนิดเดียวนิดเดียวโอ้ เนี่ยดูกัน วิธีการครับ ใช้ใบดันชนใบดันนะ เอาครับ มาแล้วดันไปเรื่อยๆ นี่ครับ จากที่พยายามมานานครับ เข้าได้สำเร็จนะ นี่ครับ มาดูกันครับว่านี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มลากไปแล้วเนี่ย เนี่ยฮะ เป็น New Holland ครับ ที่โดนลากฮะ ครับ เครื่องนี้ไม่ธรรมดา ฮะ แล้วแต่